สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมครับในวันพุธที่ 9 เนี่ยครับเมษายนเนี่ยสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดของเราก็ต้องบุกไปเจอกับตัวบุรีรัมย์เมื่อวานผมนั่งดูเขาเตะนัดสุดท้ายกับ สุโขทัยนี่เราต้องเจอกับเขาน่าจะวันที่ 19 นะ 19 เมษายนหลังสงกรานต์ แต่ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องเจอวันที่ 15 เราเจอกับราชบุรีถ้วยลีกคัพถ้วยเล็กสุดนะครับ ตอนนี้ก็มาดูว่าเกมที่สุโขทัยเปิดบ้านเจอบุรีรัมย์ที่ผมดูเมื่อวานสุโขทัยเล่นดีมากๆเลยนะครับถึงจะแพ้บุรีรัมย์ไป1-2นะแต่ว่าอยากให้ดูในเกมเนี่ยตัวสุโขทัยเนี่ยพยายาม pressing แล้วก็วิ่งไล่ตัว นักเตะบุรีรัมย์อยู่ตลอดแต่สิ่งที่แบบผมเห็นก็คือนักเตะบุรีรัมย์เนี่ย มันสามารถ คือทั้งทีมอะครับมันมีคุณภาพครับแก้วแล้วก็ความฟิตความอะไรเนี่ยยังคงสภาพได้อยู่เพราะว่าเขา rotation นักเตะอยู่ตลอดโดยที่ 11 คนแรกเนี่ยของตัวบุรีรัมย์เขาก็ใช้เบอร์หน้าเป้าเบอร์ 45 มาตินโบอาเคียซึ่งนัดนี้ก็ทำประตูได้ด้วยการพักอกเข้านะครับแล้วก็สุภชัยใจเด็ดอยู่ฝั่งซ้ายลูคัส เบอร์ 10 นี่ก็อยู่ฝั่งขวาคือเขาเล่นระบบ 3-4-3 กลาง 4 ตัวนะครับหน้าเป้า 3 ตัวแต่กลางรับเขาเนี่ยใช้เบอร์ 23 โกลันกับ รัตนากรใหม่คามิเบอร์ 8 ซึ่งเขาจะสลับกันโดยนี่เขายังไม่ได้เอาธีรทรหรืออะไรลงมานะครับเพราะเขามีนักเตะสลับแต่แบ็คขวาเขาเนี่ยไอตรงไอริม แบ็คขวากึ่ง มิดฟิลด์เนี่ยนะก็คือนาริบดินกับเจฟเฟอร์สันเนี่ยเบอร์ 40 กับเบอร์ 15 เนี่ยสองคนนี้ขึ้นสุดลงสุดนะครับเวลาเกมรับเนี่ยก็ลงมาเป็นแบ็คด้วยนะครับฉะนั้น มันโอ้โหแบบ เล่นกันสุดจริงๆงงมาก แล้วก็วิ่งขึ้นหมดลงหมดแต่ว่าไอ้3เซนเตอร์เขาเนี่ย ตัวจุดอ่อนที่สุดกลับเป็นเบอร์ 92 เกาหลีมิมยองคิมนี่เขาหลุดในลูกสุดท้ายลื่นล้มเหมือนเขาหมดนะครับแล้วก็มีไอ้เบอร์ 16 นี่เป็นตัวกลาง ไอ้หิมนะแต่อะไรไม่รู้แล้วก็เบอร์ 11 คิมออนคูอีกคนหนึ่งก็ ไอ้ระบบ 3-4-3 เขาเนี่ย ปัญหาเขาคือเขาอะดันขึ้นสูง ครึ่งสนามเลยนะครับ แม้แต่ว่าตอนที่ครึ่งแรกเนี่ยเขามีโอกาสบุรีรัมย์มีโอกาสยิงสุโขทัยมากกว่า 10 ลูกครึ่งหลังก็มากกว่า 10 ลูก ซึ่งโอ้เราก็ทำให้เห็นว่าเขาพยายามเล่นเกมบุก เล่นเกมบุกตลอดไม่ผ่อนเกม ผมงงมาก เหมือนไม่ได้ผ่อนเกมเลยนะครับ แล้วก็ rotation นักเตะมาแล้วนักเตะสำรองที่เขาส่งรายชื่อมาเนี่ยก็เอามาตั้งอีกทีมนึงได้สบาย ซึ่งก็ พอสิ่งที่เห็นก็คือตอนแรกเขาไม่ได้เอาสุพนัทเหมือนตาลงนะแต่พอสุพนัทเหมือนตาลงมาในเกมบุกนี่ก็เปลี่ยนรูปแบบไปอีกทีแล้วก็เป็นที่มาของการได้2ประตูอันนี้ถามว่า ทีมที่แข็งแกร่งอย่างบุรีรัมย์เนี่ยแล้วเราต้องไปเจอเขาที่บ้านเขาเนี่ยเรามีโอกาสชนะไหมเอากันตรงนี้เลยใช่ไหม ถ้าเทียบฟอร์มกับที่เราเปิดบ้านแล้วชนะหนองบัวพิชนะมา 2-1 แล้วที่บุรีรัมย์บุกไปชนะสุโขทัย 1-2 เมื่อเขาไปเปิดบ้านที่บุรีรัมย์แล้วสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเราจะชนะบุรีรัมย์ได้ไหมผมบอกว่าได้ครับ มีโอกาส 30% ใน 30% เนี่ย เราจะต้องไม่พลาดขอจังหวะจบสกอร์แค่4ครั้ง 4 ครั้งเราได้สัก2ลูกแล้วจบเลย แต่เราจะป้องกันการบุกโจมตี 20 กว่าครั้งในต่อ1เกมโดยเฉลี่ยเนี่ยได้ยังไง นึกออกไหมครับ เพราะตอนนี้เราจะต้องไปเล่นตั้งรับเต็มรูปแบบ แต่รูปแบบที่เราตั้งรับเนี่ยหมายถึงว่ากลางรับเรากับตัวเซนเตอร์ของเราแผงหลังเนี่ยต้องมีสมาธิอยู่ในเกมตลอด ไม่เสียลูกตั้งเตะหรือว่าไม่เสียลูกเตะมุมง่ายๆเลย พยายามเลยเพราะว่าลูกตั้งเตะลูกเตะมุมเขาอันตรายทุกตัวเลยและเราก็มีจุดอ่อนของเราก็คือไอ้ลูกตั้งเตะกับลูกเตะมุมเนี่ยเราสู้ไม่ได้ไว้แปลกไว้ ชั่วโมงนี้เรื่องลูกกลางอากาศเราแพ้มาตลอด แล้วก็ไอ้จ่ายตามช่องจ่ายลอดช่องหรือว่าทำชิ่งหน้าประตูเนี่ย ถ้าเราเจอลูกแบบเนี้ย หลังเราจะช้าแล้วก็จะเสียประตูนั้น เราจะแก้ปัญหาคือเราไม่ต้องไปโฟกัสของทีมเขาเลยเรามาโฟกัสทีมเราว่า เราจะแก้ปัญหาเรื่องขาดสมาธิในเกมได้ไงเพราะนักเตะบางตำแหน่งยังขาดสมาธิถ้าเราไม่ขาดสมาธิเนี่ยผมเชื่อว่าโอกาสที่เราจะบุกไปชนะ 30% ที่ผมว่าเนี่ยมีครับ แล้วมันจะเป็นชัยชนะนัดแรกในบ้านบุรีรัมย์เลยตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาเนี่ยเราไม่เคยชนะเขาในบ้านนะครับ และครั้งนี้เราจะไปทุบสถิติ ผมยังมั่นใจนะครับว่า ถ้านักเตะเราเล่นตามแท็กติกที่โค้ช วางเอาไว้เนี่ยแล้วก็มีสมาธิกับเกมจริงๆเราแก้ปัญหาและเราสู้บุรีรัมย์ได้ครับนาทีนี้เนี่ยเจอใครก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับเรารอดตกชั้นมาแล้วและเราเนี่ยเคยเป็นแชมป์ถ้วย FA ครับเก่าตั้งแต่ปี 2017 เนี่ยเราก็เป็นมาเพิ่งมาห่างอันไม่กี่ปีมานี้เองนะครับนั้น เราเนี่ยได้ฉายาสิงห์บอลถ้วย และผมยังเชื่อว่า ไอ้เกมนัดเดียวเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ที่เขาบอกลูกกลมๆมีลมข้างในยังไงก็สู้ได้ครับเรามีโอกาส 30% เนี่ยเพียงขอนักเตะเนี่ยมีสมาธิกับเกม มีสมาธิมีสติอยู่กับเกมอยู่ตลอดอย่าหลุดอย่าหลุดเลยนะครับ แล้วเมื่อมีโอกาสเนี่ยโต้กลับเร็วเนี่ย ให้จ่ายทันทีอย่าคิดหน้าคิดหลังหรือเสียเวลา ถ้าเสียเวลาคิดเยอะนี่จบ ไม่มีประโยชน์ครับคิดเร็วทำเร็วจ่ายเร็วเท่านั้นนะครับเพราะเราต้องเล่นโต้กลับเร็วหลัง3ตัวของเขาถึงจะแน่นในอยู่ในโซนนะแต่เขาช้าครับ ยังไงอ่ะ กองหลังเนี่ย มันก็วิ่งสู้กองหน้าไม่ได้แล้วครับฉะนั้น เมื่อเราตัดบอลได้จุดไหนในสนามมาร์กจุดไว้เลยครับว่าเราจะเล่นโต้กลับไปให้ใครให้ฮิวลี่หรือจะให้เบอร์9ไอ้เกาหลีของเราซึ่งก็เร็วทั้งคู่หน้าเป้าก็ต้องเป็นเบอร์6นาทีนี้แต่ไม่ว่าเราเอาใครมาเป็นหน้าเป้าหรือว่าสลับกันเล่นยังไงก็แล้วแต่ทีมเราถือว่าเล่นตอนนี้ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิโชคกันดูใครลงมาปุ๊บเนี่ยทดแทนการตำแหน่งกันได้หมด กลางลุกจะเป็นทัศนัยใจหา ทัศนัยหรือว่าจะเป็นตัว ไหนก็แล้วแต่ลงมาเล่นได้หมดครับกลางรับเราตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับถึงจะไม่มีรับเบอร์29เราก็อดิคุณนี่ก็เล่นขึ้นมาแล้วก็พัฒนาแบบที่ผมต้องยอมรับว่าสุดยอด โค้ชดึงศักยภาพนักเตะได้ดีมากนาทีนี้ผมบอกได้เลยครับ ไม่ต้องไปดูบุรีรัมย์โฟกัสที่ทีมเราอะครับขอแค่มีสมาธิ อย่างเดียวอะครับ ลากยาวไปยิงจุดโทษเราก็ชนะได้ หรือมีโอกาสแค่ยิงแค่4ครั้งในเกมแล้วเรายิงให้ได้จบสกอร์ให้ได้จบเลยครับ2ลูกนี่เราบุกไปชนะเขาได้เลยนะ0-2แต่อย่างที่ผมบอกครับไอ้20ครั้งในเกมเราจะป้องกันได้ยังไง นักเตะครับ ใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียง นะครับ และเกมเนี้ย กรรมการเนี่ยเงียงแน่นอนนั้นคุณไม่ต้องไปสนใจนะครับว่ากรรมการเขาไงโฟกัสที่ทีมเราโฟกัสที่เกมนะ ส่วนเพื่อนๆใครไปเชียร์ที่บุรีรัมย์ได้ก็ฝากไปเชียร์ด้วยครับส่วนผมก็จะเฝ้าหน้าจอทีวีดู บาย อ๋อ ขอเพื่อนๆมีความสุขสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทั้งครอบครัวเลยครับ ปีใหม่นี้